ตัวกันชนถูกออกแบบมาใหม่ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มตั้งแต่เรื่องของฝาท้ายทั้งหมดนะครับ สามารถจะใช้ระบบแบบ V2L ได้นะครับ ก็คือการใช้ไฟ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
สวัสดีครับ พี่เอกจากช่องเล่าเรื่องรถอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราจะพาเพื่อนๆครับมาสัมผัสกับ NETAV ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ปกเห็นแล้วตัวอย่างเห็นแล้วนะครับ ว่าเราจะมาสัมผัส NETAV V2 นะครับ ต้องบอกเลยว่าแปลกใจไหมเนี่ย อาจจะเห็นแล้วไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ แต่คลิปนี้พี่เอกจะพาเพื่อนๆครับไปชมรายละเอียดรอบคันแบบคร่าวๆ โดยที่สเปคเรายังไม่รู้ แต่เราจะอาจจะไปล้วงแกะเกาข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
คราวนี้เรามาดูหน้าตากันก่อนครับ มาเทียบกันตัวเก่าเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยการออกแบบยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉมอะไรให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นเท่าไหร่ มันออกมาเป็นเหมือน minor change มากกว่า โดยโคมไฟคู่หน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ตัว layout ต่างๆ การจัดวางเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเป็น LED ดีขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้น ตัวกันชนถูกออกแบบมาใหม่ อันนี้คือแตกต่าง มันค่อยดูเป็น V2 นะฮะ อย่างที่เห็นอยู่ เราจะเห็นนะครับว่าตัวกันชนเนี่ยจะถูกออกแบบมามีลูกเล่น มีความหรูเพิ่มขึ้น มีสีเงินโครเมียมเข้ามา มีหมุดๆนะครับ เป็นแบบข้าวหลามตัดนะ แซมเข้ามา มีตัวเรดาร์มาให้ด้านล่าง แต่ parking sensor ไม่มี แล้วตรงมุมกันชนมีการตกแต่งคล้ายๆเหมือน Air Curtain นะครับ แต่ไม่มีไฟ fog lamp และไอ้ตรงที่เป็นตัวมุมๆอันเนี้ยมันก็เป็นทึบนะ มันไม่ได้เป็นแบบรูระบายหรือรีดลมอะไรไปด้านข้างเลย ไม่มีเลยนะครับ แต่ชุดไฟเนี่ยที่ให้มาเนี่ยถือว่าดี เราได้ LED มาเพิ่ม แต่โครงสร้างด้านหน้า ฝากระโปรงยังเหมือนเดิม รวมไปถึงกระจกบานหน้า เราจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้อีกหนึ่งตัวหรือกล้องนะครับมาให้เห็นนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ และเมื่อเรามองด้านข้างเราจะเห็นเลยนะครับว่าการออกแบบโครงสร้างที่เราบอกว่ายังเหมือนเดิม มันก็ยังเหมือนตัวรุ่นเก่านั่นเองครับ มันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่หลักๆ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าไฟท้าย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ไฟท้ายถูกกลับมาเป็นแบบแนวยาวนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงของเขาเปลี่ยนแถบนี้ แถบหลังเนี่ยทั้งชิ้นเลยนะครับ ถูกออกแบบมาใหม่ให้รับกับไฟและกันชน แต่คราวนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าในการตกแต่งซุ้มล้อที่เป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านหน้า ตัวล้อและยางยังเป็นสเปคเดียวกับในตัวของ NETAVii ปกติในตัวปัจจุบันที่ทุกคนได้สัมผัสกันหรือได้ซื้อใช้ไปแล้วยังเหมือนเดิม ด้านขวามือเรื่องของการชาร์จนะครับก็ยังอยู่ตรงนี้ซึ่งต้องเปิดจากข้างในไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้เราสามารถมาเปิดได้ไม่ได้นะก็ต้องข้างในเหมือนเดิมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถโดยในรุ่นนี้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นสีขาวคันที่ได้รีวิวเนี่ยเป็นสีเดิมที่เคยออกมาแล้วแต่ว่าในครั้งนี้จะมีสีใหม่เพิ่มมามีสีชานมกับสีฟ้า baby blue มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะมี2สีเพิ่มเติมขึ้นเดี๋ยวพี่เอกจะให้ทุกคนได้เห็นนะไอ้2สีนี้ที่เพิ่มเติมเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราจะมาดูตัวประตูการตกแต่งด้านข้างเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเท่ากันระบบช่วงล่างหน้าหลังยังเหมือนเดิมคราวนี้มาดูด้านท้ายกันต่อครับและเมื่อมาดูด้านท้ายนี่แหละครับจุดเปลี่ยนแปลงหลักๆที่ทุกคนขับรถตามมาจะดูว่ามันสวยขึ้นและสวยขึ้นจริงๆนะครับด้านหน้าอาจจะแบบ ดูไม่ออกแต่ด้านหลังครับการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มตั้งแต่เรื่องของฝาท้ายนะครับพร้อมกับชุดไฟท้ายที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาร่วมสมัยจะมีไฟเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับก็คือลากยาวมานะครับไปจนจรดทางซ้ายไปขวาแบบนี้เป็น Full LED ไฟเบรกนะครับไฟถอยนะครับไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ในชุดโคมไฟนะครับอันนี้ถือว่าเจ๋งดีแล้วก็โลโก้ V2 มาให้และชุดกันชนถูกออกแบบมาใหม่ทุกคนเห็นไหมครับมี parking sensor มาให้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับอันนี้จริงๆก็มีกล้องหลังมาให้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่มี parking sensor มาให้แล้วก็ตัวกันชนนะครับด้านล่างมีการเดินนะครับสีเงินนะครับมาให้เป็นโครเมียมสีเงาแล้วก็ทับทิมนะครับแสงสะท้อนแบบนี้มาให้ก็ถือว่าโอเคและลงตัวทุกคนลองมองครับด้านท้ายดูดีขึ้นฝาท้ายนะที่ถูกออกแบบมาใหม่เนี่ยเขาทำเป็นแบบ ducktail เล็กๆนะครับมีขอบ curve ให้มันดูมีลูกเล่นไม่ใช่แบบลู่ลม และถ้าใครนะครับอยากจะบอกว่างั้นเรามีตัว V เดิมแล้วเรามาเปลี่ยนเป็น V2 ได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้านข้างของเขาตรงนี้มันถูกทำขึ้นมาใหม่จุดยึดต่างๆไม่เหมือนเดิมเราเลยไม่สามารถจะนำฝาท้ายหรือตัวกันชนหลังแล้วก็ไฟชุดนี้มาใช้แทนได้อันนี้ถ้าจะทำต้องทำหนักหน่อยอันนี้ก็อาจจะไม่คุ้มคราวนี้เรามาดูครับฝาท้ายเปิดยังไงนี่เหมือนเดิมนะครับ เป็นบานพับธรรมดายังไม่เป็นไฟฟ้านะครับขึ้นมาก็เป็นโช้คนะครับมาให้น้ำหนักเบาด้านท้ายด้านหลังยังเหมือนเดิมก็คือมีพื้นที่สเปซด้านหลังมากขึ้นนะครับแล้วก็นี่ครับมีในเรื่องของอุปกรณ์ในการปะยางมีมาให้ ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าในช่องเล่าเรื่องรถเนี่ยเราเคยนำเพื่อนๆไปชมนะถ้าใครอยากดูเดี๋ยวเพจจะติดลิงก์มาให้คือเอานำเจ้า NETAVii เนี่ยไปทำรับติดตั้งแอร์ครับไปเป็นรถช่างรถ service อันนี้ดีมากๆเจ๋งเอาล่ะเราไปดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงครับก่อนจะไปดูภายในเรามาดูลูกกุญแจนี่ลูกกุญแจเขาหมุนติ้วๆจริงๆมันต้องหมุนนะครับไอเนี่ยของเขาอะติ้วๆได้อะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ากุญแจยังเหมือนเดิมแล้วก็การเปิดปิดนะครับเราก็สามารถจะเปิดล็อก unlock ได้จากตัวกุญแจนะครับเรามาดูตัวรถกันดีกว่า นะครับพอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่ใหม่เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยโทนภายในโทนสีเนี่ยที่มันมาเป็นสีดำเนี่ยรถคันที่เราเป็นภายนอกขาวข้างในเลือกจะเป็นดำคราวนี้มันจะดูไม่ออกเดี๋ยวเราจะแอบไปชะโงกอีก2สีนะครับให้ดูว่าภายในเขาอ่ะจะมีความเป็น two-tone สิ่งหนึ่งที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวเบาะที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับวัสดุที่ให้มางานประกอบต้องแบบนี้คันนี้เนี่ยแหมมันก็แว่วๆว่าประกอบบ้านเราอะนะมันก็จะมีการประกอบที่ดูดีขึ้นนะครับงานเนียนขึ้นนะฮะดูดิวัสดุต่างๆที่ให้มาการเดินได้นะครับผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยการประกอบเนี่ยดูโอเคนะครับแต่เรื่องของวัสดุนะว่าผลิตในบ้านเราหรือนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ข้อมูลนี้เรายังไม่รู้และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดเผยสเปคมานะครับเรายังไม่รู้เลยว่าแบตเตอรี่ของเขาเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลงแต่เราจะเห็นว่าตัวงานต่างๆในการปุ่มเปิดปิดกระจกแบบนี้ดูดีขึ้นนะครับเห็นไหมดูดีขึ้นนะครับเหมือนเดิมหรือดูดีทุกคนพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับแต่สำหรับพี่เอ๋เนี่ยดูแล้วงานประกอบดีขึ้นนั่นเองคราวนี้มาดูพวงมาลัยของเขานะครับก็เป็นแบบตัดบนตัดล่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับฟังก์ชันในการใช้งานก็ยังเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถจะกดปุ่มฟังก์ชันบนนิ้วโป้งซ้ายขวาได้ดีเกียร์นะครับเป็นเกียร์คอเหมือนเดิมนะครับก็การทำงานก็น่าจะเหมือนเดิมละไม่มีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้จุดหนึ่งที่ยัง แหมเราก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับหน้าจอเล็กๆอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นนะครับว่าตัวแบตเตอรี่นะครับการชาร์จ 94% เห็นไหมตอนนี้มีอยู่ 94% เลนส์ระยะทาง 380 ซึ่งเลนส์ระยะทางถ้าดูจากตรงนี้นะถ้ามันเต็ม100เนี่ยน่าจะ400กว่านะน่าจะ400กว่าดูจากตรงนี้แล้วนะครับแบตเตอรี่เรายังไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เขายังใช้เหมือนเดิมหรือเปล่าคราวนี้เรามาดูตัวเบาะสิ่งหนึ่งที่เราอยากถามมาเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้แล้ว เบาะดูดีขึ้นเห็นไหมถ้าไม่ผิดประกอบบ้านเราอ่ะพี่เห็นมีความรู้สึกว่าตัวงานประกอบอ่ะแล้วก็วัสดุเนี่ย มันดูโอเคขึ้นนะเนี่ยการปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ปรับสูงต่ำตัวเบาะทำได้นะครับตัวพวงมาลัยยังปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับยังทื่อๆอยู่ยังแข็งๆอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการเปิด ฝากระโปรงยังไม่มีนะครับไม่มีตรงนี้นะครับเนี่ยไม่มีมาให้ยังไม่ได้อยู่ตรงนี้มันยังอยู่ทางด้านซ้ายอยู่นะครับแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ธรรมดามีที่พักเท้านะครับปกติอยู่คราวนี้จุดหนึ่งที่พี่เอ๋อยากเสริมก็คือเรื่องของซีลยางดูจากตรงนี้แล้วอ่ะยังเหมือนเดิมแต่นี่ครับจุดนี้ครับจะมีการซีลนะครับในเรื่องของฟองน้ำเนี่ยเห็นไหมดำๆทั้งหมดนี่คือฟองน้ำนะ ยาวลงมาจนถึงข้างล่างเลยครับ อันนี้ล่ะจะกันลดเสียงลมนะครับเข้ามาในห้องโดยสาร ซึ่งจำไม่ได้ด้วยว่าตัวแรกมีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าในตัว V2 เนี่ยมีแล้วก็แน่นมากด้วยเนี่ยไม่มีขอบให้เหลือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองขับขี่กันอีกทีนึงนะ ตอนนี้ยังแค่พรีวิวให้เรามาแบบนี้ ถ้าเขามีให้ขับขี่เดี๋ยวเพจจะไปขับขี่ให้ทุกคนมาดูว่าเป็นยังไง ส่วนเรื่องของแอร์นะครับ ระบบแอร์ช่องแอร์ต่างๆ ที่เราเห็นอยู่คอนโซลเนี่ยยังเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่เอ๋อยากให้เพื่อนๆครับเข้ามาดูหน้าจอแล้วก็คอนโซลหน้าคอนโซลกลางกันอีกทีหนึ่งมาครับ เมื่อเราหันเข้ามาดูอีกหนึ่งมุมนะครับ เราจะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 14.6 นิ้ว จริงๆเนี่ยตัวคอนโซลเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ แม้กระทั่งจอกลางจอ 12 นิ้วที่เป็นหน้ามาตราวัดที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้เนี่ยยังคงเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า range ระยะทางเนี่ยไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ 93% เราจะเห็นแล้วมันจะอยู่ประมาณ 380 ถ้า 100 เนี่ยมันก็น่าจะ 400 กว่า แล้วเมื่อกี้นี้ที่บอกไปว่าไอ้ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังอยู่ทางด้านล่างของใต้ช่องแอร์นี่แหละครับ สามารถดึงแก๊กเปิดแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ สามารถเปิดได้ แล้วก็คอนโซลกลางที่วางแก้วนะครับ มีมาให้ 2 ช่องที่เท้าแขนมาให้ แต่อยากให้ดูการออกแบบตัวเบาะครับ ที่ถูกออกแบบมาดูมีความแบบทันสมัยขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีปีกเบาะด้านบน มีปีกเบาะด้านข้างรับกระชับกับตัวข้างเอว ปีกเบาะด้านข้างไม่ให้ขานะครับหลุดนะ อันเนี้ยถูกออกแบบมาอย่างดีนะครับ แล้วก็หัวหมอนปรับสูงต่ำได้เห็นไหมแล้วก็เราเห็นมีการดีไซน์ ต้องบอกเลยว่ามันดูดีไซน์ดีขึ้นนะครับ การเดินด้ายเย็บ stitching ต่างๆเนี่ยที่เห็นอยู่แบบนี้ดูแบบ โอเคพรีเมียมขึ้นล่ะนะครับ belt ปรับสูงต่ำไม่ได้นะฮะ ก็ตามนั้น ไฟข้างบนนี่ไม่ได้เป็น touch นะ ก็เปิดปิดไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ปิดประตูไฟก็จะดับ กระจกมองหลังเป็นแบบ frameless แต่เป็นแบบปอกแป๊กก็โอเคนะ ก็ได้อยู่ ก็ดูหรูหราเห็นไหมครับ มันแทบจะแบบเนี่ยดูเนียนตานะ แล้วก็ม่านบังแดดครับ นี่ไม่มีไฟนะ แต่เป็นกระจกยาวๆมาให้นะครับ ทั้งสองข้างไหม นี่มีมาให้สองข้างเลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ยังดูแบบดูโอเคอยู่นะครับ แอร์ก็ทุกอย่างรวมศูนย์อยู่ตรงหน้าจอ ก็ต้องอาศัยการคลิกหน้าจอเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเร่งลมแอร์เห็นไหมเสียงลมแอร์ดังขึ้นอุณหภูมิสามารถปรับได้นะครับอ่ะนี่คือภายในด้านหน้าของเจ้าตัว V2 ทุกคนดูแล้วคิดเห็นเป็นยังไง คอมเมนต์กันมา เดี๋ยวจะย้ายตัวเองไปนั่งแถวที่ 2 ว่าแตกต่างกันไหม และเมื่อเข้ามาในเบาะแถวที่ 2 นี่ พอคันนี้ข้างนอกขาวอ่ะเขาเลือกข้างในสีดำอ่ะมันก็จะต่างกับตัวชานมที่ข้างในเราจะมองเห็นเป็นสี two-tone นะครับมันก็อาจจะแบบต้องเลือกกันและว่าเพื่อนๆจะเลือกสีแบบไหนดี แต่สีขาวก็clean clean และภายในนะครับเราจะเห็นนะมีหัวหมอนที่สามารถปรับได้นะครับอยู่ 2ตำแหน่งนะคนกลางไม่มีให้นะครับแต่ว่า belt มีให้ 3 จุดครบนะครับแล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยถ้ามองเห็นแบบนี้นะครับพับมาทั้งชิ้นเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับนี่ก็ด้วยจากตัว ต้นทุนเพราะว่าราคาเขา 500,000 นะแต่ไม่รู้นะ V2 เนี่ยจะขึ้นหรือเปล่านะครับตอนที่เราออกคลิปไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าตอนเปิดตัวเขาน่าจะเปิดตัวในช่วงมอเตอร์โชว์พร้อมราคานะครับก็มาลุ้นกันว่าราคาเขาอ่ะจะเพิ่มขึ้นอีกกี่บาทแต่ถ้าดูจากตรงนี้นะราคาเดิมและได้แบบนี้นะเจ๋งกูดครับอย่าขึ้นเลยนะครับตอนนี้ศึกของรถไฟฟ้าหนักหน่วงขึ้นราคานี่เหนื่อยแน่ๆนะฮะและคราวนี้เรามาดูครับการนั่งของรถรุ่นนี้ล่ะสบายไหม นะครับก็ต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างขวางนะครับเท่าไหร่แต่ legroom ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณนี้ headroom สบายเลยเพราะเราเห็นแล้วตัวโครงสร้างเขาตัวรถมันด้านหลังหลังคามันจะสูงนะครับแต่มันก็ยังไม่มีแอร์หลังมาให้เรานะมันก็แหมอึดอัดนิดนึงนะครับไม่มีแอร์หลังก็อาศัยแรงลมแอร์ด้านหน้าซึ่งเราเคยทำคลิปรีวิวไป โหต้องบอกว่าคลิปรีวิวคันนี้มันยังอยู่แต่ตรงช่องเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดบอดที่พี่เอกรู้สึกได้นั่นคือเรื่องของแอร์พอนั่งหลังเนี่ยแอร์มันมาไม่ถึงข้างหลังครับมันต้องให้ข้างหน้าเนี่ยเร่งแอร์สุดนะครับถ้าเร่งสุดปุ๊บคนนั่งหน้าก็จะเย็นไปนะครับแต่ด้านหลังก็จะหายใจได้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเจอนะครับแต่หลักๆในการเปลี่ยนแปลงของ V2 นั่นคือโฉมภายนอกภายในอีกนิดหน่อยหน้าจอเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้ครับและเมื่อกี้นี้ที่เราเปิดทางด้านขวาไม่ได้นะครับเพราะเอาจริงๆแล้วช่องขวาคือช่องหลอกครับช่องเกิดจริงคือช่องซ้ายนี่ครับเราจะเห็นนะครับมีปลั๊กนะครับตัว DC AC นะครับสามารถจะเนี่ย AC อยู่ด้านบนแล้วก็ DC อยู่ด้านล่างนะครับโดยรองรับการชาร์จ DC อยู่ที่ 45 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ถ้าเราชาร์จจาก 30-80% เนี่ยจะใช้เวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นส่วนในตัว AC นะครับมีขนาดกำลังอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จเต็ม 8 ชั่วโมงนั่นเองและทั้งหมดนะครับสามารถจะใช้ระบบแบบ V2L ได้นะครับก็คือการใช้ไฟมาข้างนอกได้ก็จะรองรับอยู่ที่ 3,300 วัตต์ครับและเมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาต้องบอกเลยนะครับยังเหมือนเดิมนะครับตัวมอเตอร์นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับยังมีความแรงอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับของเดิมนะครับแล้วก็ตัว torque อยู่ที่ 150 นิวตันเมตรแต่ในตัว V2 เนี่ยที่เราพูดมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีการปรับหรือขยายอะไรไหมนะครับและเมื่อกี้นี้อย่างที่ให้ดูภายในนะครับเราจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมีกำลังไฟอยู่ 93% เนี่ยสามารถวิ่งได้ 380 กว่ากิโลเนี่ยคราวนี้นี่คือสเปคเดิมนะครับที่เราสามารถจะวิ่งในการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่ตอนนั้นจะอยู่ที่ 38.5 กิโลวัตต์ฮาวเท่านั้นนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาสันนิษฐานว่าคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งชาร์จเต็มเนี่ย 100% มันน่าจะเกิน 400 โลเข้ากับว่าแบตเตอรี่ในตัว V2 น่าจะมีการปรับขยายให้ใหญ่ขึ้นอึดขึ้นแต่เราไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาเป็น 40 กิโลวัตต์ฮาวหรือประมาณ 45 42 อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นสเปคจริงๆอีกทีนึงแต่ที่สำคัญใน V2 แบตอึดขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นครับ เป็นยังไงครับเจ้า NETAV V2 นะครับที่เราเห็นแล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านหน้าและด้านหลังจริงๆก็ minor change นั่นแหละแล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าราคาเดิมที่เขาขายอยู่ 549,000 บาทเนี่ยนะครับแล้วก็มีการขายแบบมีส่วนโปรโมชั่นลดราคาอยู่ประมาณ 499 เนี่ยคราวนี้พอเป็น V2 แล้วเนี่ยราคาจะถูกปรับไหมเพราะว่าขนาดแบตเตอรี่แอบมีการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่พี่เอ๋ยังเดาไม่ถูกนะครับ แต่แน่นอนจากแต่ก่อนไม่ถึง 40 กิโลวัตต์ แต่เจ้าตัว V2 พี่เอ๋ว่าเกิน 40 กิโลวัตต์แน่ๆ เพราะระยะทางมันวิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมานะครับ ว่าอยากให้ NETA ขายราคาเดิมไหม หรือจะมีการขายราคาถูกลง เพราะว่าผลิตในบ้านเราแล้ว ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ พูดคุยกันมานะครับ และถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ จะรีบมาตอบให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับ เอาล่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วย และเจอกันคลิปหน้าครับพี่เอ๋จะพาทุกคนครับไปลองขับขี่ พาไปชมการเปิดตัวรถอะไรก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกวันนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ